เอาละครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ จอมโจรอัจฉริยะนะครับ จอมโจรคิดเมจิไคโตะนะครับ นะครับ 5 เล่มจบนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับทาง VBK นะครับ หรือว่าวิบูลย์กิจนะครับ ก็ได้รีปริ้นใหม่ออกมาอีกรอบนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันกระดาษกรีนลีฟนะครับ ราคาเล่มละ 130 บาทนะครับ ก็นี่ครับของผมได้มา 3 เล่มนะครับ ตอนนี้เขารีปริ้นมาได้ 3 เล่มนะครับ เล่ม 4 เล่ม 5 จะออกเดือนหน้านะเขาบอกมานะครับ อันนี้นะครับคือเวอร์ชั่นกรีนรีดนะครับผม ราคาจะ 130 บาทนะครับ กระดาษก็จะดีมากนะครับ เป็นกระดาษกรีนรีดนั่นเอง ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แป๊บนึง เอาละครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ก็จะเหมือนเวอร์ชั่นกระดาษปุ๋ยคอกเล่มละ 90 บาทนะครับ แต่ว่ากระดาษก็ดีนะฮะ กระดาษดีขึ้นเยอะเลย นี่คือ กระดาษกรีนรีดนะครับ ผมลองอ่านดูแล้วนะครับ มาอ่านไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับ ก็อ่านหนึ่งเล่มก็ความดำไม่ติดมือนะครับ ความดำไม่ติดมือเลยเมื่อวานนะฮะ ก็นี่คือการก้าวหน้าของวิบูลย์กิจนะครับ ที่เมื่อก่อนใช้แต่กระดาษปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ขายราคาแพงกว่าชาวบ้านเขานะ ก็แต่ตอนนี้เขาก็ขยับราคามาตั้ง 40 บาทนะครับ ก็ต้องเรียกว่าตั้งนั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็แพงจริงแหละนะ แต่ว่าอย่างไรเขาก็ขยับเป็นกระดาษกรีนรีดแล้วนะครับ ก็จะแบบว่าพรีเมียมแล้วก็เก็บได้นานนะ เอาละครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ